สวัสดีค่ะพบกับอุ้มอีกแล้วนะคะขแมดอย Channel ขแมสเรนสระเองค่ะ วันนี้นะคะ <laughs> กิจกรรมประจำวันของอุ้ม นั่นก็คือเข้าป่านั่นเอง โอเคค่ะวันนี้อุ้มมีผักชนิดใหม่ที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะ นั่นก็คือตะเดอตัวนี้เองค่ะ นั่นก็คือ ผักบุ้งฝรั่งนั่นเอง แต่ชื่อภาษาเยอรมันอุ้มจำไม่ได้นะ เดี๋ยวอุ้มลงให้แล้วกันเพื่อน ตัวนี้นะคะ ที่เขาเรียกว่าผักบุ้งฝรั่งก็เพราะว่าถ้าอุ้มเด็ดมานั้นเพื่อน อ่ะ มันจะมีรูโพรงเป็นข้างในค่ะอันนี้นะแล้วมันก็จะเป็นข้อๆเหมือนผักบุ้งเขาก็เลยเรียกว่าผักบุ้งฝรั่ง รสชาติเพื่อนๆเปรี้ยว เปรี้ยวจืดๆเปรี้ยวเหมือนอะไรบ้านเรา เหมือนเรากินใบอะไรอะ เหมือนเรากิน ลูกมะมะขามอ่อนอะเพื่อนๆอย่างนั้นเลย ใบก็อย่างที่เห็นนะเพื่อนๆคล้ายๆมีลักษณะคล้ายๆกับ หน่อไม้ฝรั่งเนาะ ไหม ตัวนี้ฝรั่งเขาก็กินนะคะบางคนเขากินนะ เหมือนบางคนเขาก็เอาไปทำซุปแต่จริงๆอ่ะนี่คือต้นแก่เขาของปีที่แล้วนะเพื่อนๆอันนี้นะ เอ่อเปลี่ยน เปลี่ยนฉากก่อน <laughs> กล้องล้ม โอเคตัวนี้ พี่ๆคนไทยที่อยู่ที่เยอรมันหรือสวีเดนหรือ ที่อยู่โซนยุโรปนะคะตัวนี้เขาจะเอาไปแกง ส้มหรือไม่ก็แกงไอเนี่ยเอ่อเขาเรียกแกงอะไรแกงเทโพค่ะ อร่อยมากเลยโอเคเดี๋ยวไปเก็บกันเนาะ มันแย่กัดตูดเพื่อนๆ อุ้มจะเอาแต่ต้นเล็กๆนี้นะอุ้มไม่เอาต้นใหญ่ อันนี้ไม่สวยไม่เอา โอ้ยเยอะแยะมากเลยเพื่อนๆ ยิ่งสนุก ยิ่งตัดยิ่งมัน แม่เราก็เต็มไปหมดหอมป่ากระเทียมป่าโอ้ หอย โอ้ โคตรยักษ์โคตรใหญ่ บัว ขึ้นเหมือนหน่อไม้ฝรั่งเลยเพื่อน วันนี้มีคุณสามีมาเป็นตากล้องเด้อจะบอกให้ ปกติไม่มาด้วยนะเหม็นไอ้กระเทียม <laughs> Ist nicht schön. Der, oder? โอ้ย เบย เยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปเก็บตรงนั้นต่อเพื่อนๆไป Du willst, kannst du einmal in der Nähe, da wie ich
Ja, ja, mach.
schneiden, okay? โอ้ยได้อารมณ์มากอ่ะ โอ้ย จะเอาไปแกงส้ม แล้วก็ จะเอาลองไปแกงเทโพ โอ้ยยิ่งเก็บยิ่งมัน จริงๆมันเป็นเอ่อตัวนี้มันเป็นวัชพืชนะเพื่อนๆ บางบ้านเขาปลูกเป็นไม้ประดับเด้อ แต่ที่ไทยเราเอาไปกินนะ โอ้ยตาแม่โอ้ยตาแม่ทำตูดอีกแล้ว จ้าอุ้มเก็บแป๊บเดียวเองนะ เก็บไม่ถึงสิบนาทีเพื่อนๆเต็มตะกร้าเลย โอเคเดี๋ยวอุ้มกลับบ้านแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ จุงกะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ